แจ้งข่าว แจ้งข่าว กระทรวงการคลังไม่แจกต่อเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท จ่ายเดือนสุดท้ายมิถุนายนนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกสาม โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน ในกลุ่มอาชีพอิสระ ล่าสุดมีการจ่ายเงินในเดือนที่สองแล้ว ในเดือนพฤษภาคมนี้ ดังนั้นยืนยันว่าจะปิดทบทวนสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม นี้ ล่าสุดมีผู้ผ่านเกณฑ์รับเงินประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน และยังเหลือทบทวนสิทธิ์อีก หนึ่งถึงสอง หมื่นคน คาดว่าจะแล้วเสร็จในตามกำหนดวางไว้ โดยในเดือนมิถุนายน เป็นการจ่ายเงินในเดือนที่สาม ส่วนจะมีการขยายต่อหรือไม่นั้น คงขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาล ด้านนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า แม้ว่ารัฐบาลประกาศขยายพรกฉุกเฉินออกไปหนึ่งเดือน สิ้นสุดวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้ คลังยังยืนยันจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน จนถึงมิถุนายน คงจะไม่ขยายออกไปอีก สำหรับการจัดตั้งทีมเราไม่ทิ้งกัน เพื่อติดตามสำรวจและรับทราบความเดือดร้อน ทั้งนี้หลังจากได้รับข้อมูลแล้ว เร่งเยียวยาฟื้นฟูคืนอาชีพคืนรายได้ให้กับประชาชน ตลอดจนออกมาตรการเพิ่มเติมช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างฐานรากทางเศรษฐกิจของประเทศให้แข็งแกร่งต่อไป โดยเริ่มมีการดำเนินการผ่านสามสาขาของธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และธนาคารกรุงไทย ไปบ้างแล้ว ต่อไปขยายการรับเรื่องไปยังสาขาของแบงก์รัฐทุกแห่ง จะมีการนำข้อมูลดังกล่าวมาประมวลผล ดูว่าประชาชนต้องการอะไร หากเรื่องใดเกี่ยวกับกระทรวงการคลังจะดำเนินให้ทันที แต่ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระทรวงการคลังอื่นจะประสานงานข้อมูลให้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงที ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ